โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน Barrett ทองนะครับผมนี่เลยนะครับ Barrett ในตำนานเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ Barrett กระบอกนี้นะครับก็ผมรู้สึกว่า Barrett กระบอกนี้น่าจะเข้ามาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่เกมเปิดแบบช่วงแบบว่าสมัยบูมบูมเลยนะเออก็อาจจะไม่ได้เข้ามาตั้งแต่แรกหรอกแต่ว่ามันก็มาสมัยที่เกมบูมบูมเลยนะสำหรับบาทองกระบอกนี้นะครับแล้วก็ช่วงก่อนนั้นเนี้ยเหมือนมันจะแบบว่า bug ไปนะครับโมเดลปืนหายไปนะครับก็คือใครที่มีบาทองมันก็จะเป็นแบบบาร์น้ำเงินให้นะครับแต่ว่า patch ปัจจุบันนะครับมันก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบาทองแบบนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะเอามาเล่นในโหมดอ่าเฟียเฟียง่ายให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเอามาเล่นให้หายคิดถึงนะครับอืมส่วนถ้าเอาไปเล่นในห้องพวก bomb match อะไรเงี้ยผมก็หาห้องไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะ no กันไงนะครับก็เลยจะเอามาเล่นเฟียให้ให้ดูขำๆอะไรเงี้ยนะครับให้หายคิดถึงเฉยๆนะครับโอเคแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับใครที่คิดถึงบาทองตัวนี้นะครับแล้วก็คิดถึงช่องของผมนะครับก็ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ได้จับ Barrett กระบอกนี้มานานมากๆเลยนะครับนี่เลย Barrett ทองตัวนี้นะครับอืมบอกเลยครับว่าโอ้โหใครที่แบบว่าทันในสมัยก่อนนี่คือแบบว่าตำนานมากๆนะครับกระบอกเนี้ยนะครับบอกเลยนะครับแล้วมันก็จะมีช่วงหนึ่งครับที่มันแบบว่าถูกเอาออกไปจากเกมนะครับอืมมันจะ bug เป็นกระบอกสี original เป็นสีน้ำเงินนะครับอืมแต่ว่าตอนนี้คือมันกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ยิงมอนไม่ค่อยจะตายนะทุกคน <laughs> นะครับเนี่ยยิงมอนไม่ค่อยจะตายนะครับส่วนใหญ่ก็สัตว์เลี้ยงผมยิงให้หมดเลยนะครับอืมได้อยู่นะทุกคนถือว่าได้อยู่ยิงทะลุเหมือนเดิมไหมยิงทะลุได้นะครับเฮ้ยหนึ่งนะทุกคนผมกลัวทุกคนมึนหัวผมเอาเป็นทอดทิ้งมีดตอนนั้นไปแล้วกันนะครับนี่เลยครับสามารถยิงทะลุได้เหมือนเดิมนะครับอืมแต่เอาไปยิงกับคนน่าจะดีสุดแล้วนะครับเอาไปยิงกับพวกมอนนี้ก็จะแบบว่าไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับปึ๊บแต่ว่ายิงเม็ดเดียวไม่ตายนะเออนะครับปึ๊บปึ้งปึ้งแต่เอาไปยิงห้องพวกวางบอมอะไรก็โนอีกแล้วครับสุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นพวก พี วี อี เนาะเติมมาตั้งแพงสุดท้ายมันนั่งตายน้ำตื้นที่ พี วี อี นะครับเกมนี้นะครับบอกเลยนะครับแล้วมันยิงไม่ค่อยตายนะทุกคนเป็นระดับ Barrett นะครับโอ้ยอายเขาไม่เนี่ยยิงมอนกระจอกไม่ตายนะครับโอเคผม reload กระสุนแป๊บนึงนะครับแล้วก็ยิงต่อครับผมปังปังอืมมาตายผมไหมวะเนี่ยอืมอืม <laughs> แม่งเอ้ยยิงไม่เข้าเลยเฮียเอาดิเนี่ยนัดละร้อยหกสิบสองนะครับโอเคใช้นี้ช่วยแล้วกันปึ้มใส่ได้สามอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เลยครับยิงแม่งอย่างนี้แหละอืมโอ้โหแรงจัดมีดเนี่ยแรงจัดนะไม่ใช่บาร์นะครับบาร์นี่แม่งโยนทิ้งได้เลยนะครับเอาไปเล่นคนจะดีกว่านะครับ เนี่ยครับ ยิงใครไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะครับ อืม สาเหตุที่ผมถ่ายในห้องเฟียคือผมคิดถึงบาร์ตัวนี้ครับเลยเอากลับมาเล่นนะครับ ส่วนในห้องวางบอมมันก็ มันมันไม่มีห้องให้เล่นกันตอนเนี้ยนะครับ อืม แล้วแบบว่าส่วนใหญ่ห้องเล่นมันมีมันก็โนอีกนะครับ ก็เลยว่าเออตัดปัญหา เอาแบบว่าทำคลิปรีวิวไว้เพื่อนๆเห็นผ่านตาดีกว่านะครับ ว่ามันยังมีอยู่ในเกมนะครับสำหรับบาร์กระบอกนี้นะครับ อืม โอเคครับ ให้เพื่อนๆหายคิดถึงกันเฉยๆนะครับ อืม ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเค ไม่ต้องใส่ scope ก็ยิงตรงนะ เหมือนปืนมัน bug นะครับทุกคน ทุกคนลองสังเกตนะ เห็นปะมันยิงตรงนะทุกคน นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ยิงตรงยิงตรง รู้แล้วยิงตรงนี้ใช่ปะเห็นปะเรายิงไปแล้วมันตรงตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กระโดดยิงก็ตรงนะ เหมือน snipe มัน bug อะนะครับ อืม โอเค เร็วสุดแป๊บ นี่เลยครับ บาร์ในตำนานของเรานะครับ ทุกคนไม่ต้องให้ผมไปเล่นเฟียตำนานนะทุกคน ผมบอกเลยนะ มัน มัน มันแก้ bug ไปแล้วนะครับ snipe ในเฟียตำนานอะมันเข้า มันเอา snipe ลงไปได้ เล่นไปได้วิลินพัน ไม่ได้ทำคลิปนาน คือมันเอา snipe ลงไปเล่นไม่ได้ด้วยมั้งนะครับ เออ ต่อให้เอาลงไปเล่นได้เนี่ย มันก็ไม่ bug แล้วนะครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนเลยนะ ที่แบบว่ายิงแบบว่า ยิงแล้วมัน มันจะแบบว่าแรงยิงบอสมังกรแล้วมันแรงเงี้ย ไม่ใช่นะทุกคน มาแล้วนะครับ อืม โอเคครับ ยิงไหมผม ปั๊ม ปั๊ม อืม โอเค สวยครับ ก็อาจจะต้องใช้พวกระบงระเบิดอะไรมาช่วยหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่ผ่านเนาะ มันเล่นค่อนข้างยากเลยครับ ปืนนี่มันแบบเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ อืม นี่ครับ ตึ้ง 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 รีโหลดสุดแป๊บนะครับ แต่บอกเลยนะถ้าเอาไปสุ่มนะ ถ้าคนมันยังเล่นเยอะเหมือนแต่ก่อนนะ ผมไปสุ่มพวกกับห้องบอมแมทอะไรเงี้ยนะ มันน่าจะมันมือเลยอะนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับผม ใครที่ทันก็บอกนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะทุกคน อืม จำไม่ได้ครับว่าแต่ก่อนมันต้องเติมเท่าไหร่นะ เออ ใครที่พอมีข้อมูลนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าไอ้บาร์เนี้ยแต่ก่อนมันต้องเติมเท่าไหร่ยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย เออนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ว่ามัน มันมา มันมาในช่วงไหนอะอันเนี้ย เออ แต่ค่อนข้างเท่นะ โอเค ไปครับ ยิงไหมครับผม โอ้ย เยอะจังอะ เฮ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด โอเค <coughs> พกไม่ยังแรงกว่าแหละ <laughs> โอเคครับผม เติมกระสุนแป๊บนึง ไป ไปกันต่อ อยู่ไหน อืม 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 มาดิ เรายิงทะลุดิ เรียบร้อยครับผมยิงทะลุได้นะครับ นี่ ตามนี้เลยนะครับ เรียงกันมาเป็นตับเลยนะ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งยืนตอนกันดิโอ้โห สัตว์เลี้ยงผมแม่งแย่งยิงหมดแล้วนะครับเรียบร้อย โอเค มาครับ ไม่มีฟัน โอเคครับพวกนี้ก็ใช้ปืนนิวเคลียร์แล้วกันนะครับ ลองดูพก แปดจุดห้า ในสมัยนี้นะครับ พกนัดละหกร้อยนะครับ Barrett เข้าเท่าไหร่ Barrett เข้าสองร้อยนะครับนั่นแหละครับพกแม่งแรงกว่าเยอะครับสมัยนี้คือมันมาไกลแล้วไงเนาะเกมอะเนาะ อืม เดี๋ยวผมยิงแค่ไหนตายวะเนี่ย แล้วผมจะลองใช้ Barrett ยิงดูนะครับจะใจแข็งดูนะ เออ นะครับมา นี่ครับมันยิงไม่ต้องซูมได้นะอันนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเคกระสุนหมดอีกแล้วเฮียหมดโคตรไวเลยนะ อ่าโอเคครับเรายิงทุไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีระเบิดเจดีป่ะ มาระเบิดเจดีนึงนะ มีอยู่โอเค ฆ่าตัวตายเลยนะครับมา มาครับลงมาครับลงมาครับ เอาระเบิดเจดีปานะครับแล้วก็ย้ำด้วย Barrett นะครับลงมาที่ที่รออะไรอ่ะ โอ้โหบอสฉลาดมาก ต้องแบบไปปีนมาใหม่ตรงนั้นเออลงมาลงมาลงมา ผมเอาระเบิดเจดีปาเลยครับแล้วก็ยิงครับปั๊มปั๊ม ปั๊มเนี่ยนัดละสี่ร้อยครับ ชาติไหนจะตายให้กูเนี่ย โอเค แต่เราพูดแล้วนะครับว่าเราจะเอาบายิงจนตายนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับมา ทุกคนก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับ ทีละตัวทีละตัว โอเค เข้ามาบ้างแล้ว รีโหลดศูนย์แป๊บนึงนะครับ ตายตัวหนึ่งแล้วนะครับโอเคสวยครับ เหลือตัวหนึ่งนะครับผม โอเคกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ปังปังปัง ตายกูได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเค ตายแล้วครับผมประมาณนี้ อ่ะ กว่าจะผ่านได้นะครับค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ระเบิดไฟไปกินโอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดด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 โอ้ยติดเนืดติดเนืด อืม โอเคครับยิงไปเลยครับผม อืม โอเคครับไป let's go ยิงหัวดิยิงหัวตายปะ ไปยิงหัวมันตายอยู่นะเออนี่ไง เออถ้ายิงหัวพอได้ครับพอคุยกันได้เลย กระสุนหมดกระสุนหมด อืม มาดิ มาดิ โอเคครับผม รอบที่สิบเจ็ดแล้วนะครับไปรอบที่สิบแปดพอดีอันนี้มันใช้ยังไงวะระเบิดเนี้ยเป็นกับระเบิดเหรอแล้วถ้ามีคนมาเหยียบก็คือตุ้มเลยปะโอ้โหเหยียบระเบิดตัวเองตายด้วย ผมว่า damage มันน่าจะแรงแน่เลยวะขอลองหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นมานานนะครับขอลองอะไรแบบไอเทมใหม่ๆอะไรเงี้ยหน่อยนะ ปึ๊บ ปี๊บอ่าโอเค ผมร้อยรถถังมาเหยียบดีตายปะ เออผมไม่ตายด้วยเหรอ <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ โอเค หมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคสวยครับผม ค่อนข้างเพลินใช้ได้เนี่ยเล่นมาเก้าทีนะครับ อืมอืม อุ้ย ไม่ได้เล่นนานมันก็เพลินอยู่นะไอ้ช็อตเนี่ยนะครับ เล่นมันหายคิดถึงไหมล่ะครับอืม ปึ๊บ โอเค รอบที่ยี่สิบแล้วครับผม นี่เลยบริทองของเรา นะครับโมเดลก็ยังเป็นโมเดลเก่าอะเนี่ยเออแต่อย่างดีครับที่มันยังแบบว่ามีโมเดลทองมาให้เราเห็นนะครับปกติมันจะว่าไม่เห็นโมเดลทองไง มันจะเป็นสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับอืม ถือว่าเอากลับมาให้หายคิดถึงเล่นๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อืม อืม ขออนุญาตใช้มีดให้บอสเลือดเหลือน้อยนะครับแล้วจะยิงปิดคิวด้วย Barrett นะครับผมแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว โอเค มาผม เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนโอ้ยเอ้าโอ้ยไม่ได้ฆ่าด้วย Barrett เลยเฮ้ย สัตว์เลี้ยงแม่งตีตายนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับใครคิดถึงบาทองกระบอกนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับขอสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับผม